ขอเชิญร่วมทำบุญถวายผ้าป่าเพื่อการศึกษา ณ โรงเรียนอัมพวันศึกษา แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร วันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาการเปรียญวัดอัมพวัน โรงเรียนอัมพวันศึกษาเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนทุกคนเรียนฟรีไม่เสียค่าเล่าเรียน โรงเรียนอัมพวันศึกษาจะถวายผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันเชื้อโควิดในโรงเรียน เช่น เครื่องตรวจ ATK น้ำยาฆ่าเชื้อ และน้ำยาทำความสะอาดห้องเรียน พร้อมอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์เป็นต้น ในวันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2565 ณ ศาลาการเปรียญวัดอัมพวัน จึงขอเรียนเชิญท่านร่วมทำบุญถวายผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ ท่านที่มีจิตศรัทธาไม่สามารถที่สะดวกไปร่วมทำบุญถวายผ้าป่าครั้งนี้ได้ สามารถร่วมทำบุญถวายผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาได้ โดยสามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงศรี สาขาราชวัตร ชื่อบัญชี โรงเรียนอัมพวันศึกษา เลขที่บัญชี 0941339571 ประเภทออมทรัพย์ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยพรทั้ง 4 ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติทุกประการเทอญ ประธานฝ่ายสงฆ์ พระเดชพระคุณพระครูศีลวิมลรัตน์ เจ้าวาดวัดอัมพวัน เจ้าคณะแขวงถนนนครชัยศรี ผู้รับใบอนุญาต โรงเรียนอัมพวันศึกษา ประธานฝ่ายฆราวาส นางบังอร เอี่ยมรอด ผู้จัดการโรงเรียนอัมพวันศึกษา ประธานดำเนินงาน นายอักษรศาสตร์ฝ่ายกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนอัมพวันศึกษา และคณะครูบุคลากรเจ้าหน้าที่โรงเรียนอัมพวันศึกษาทุกๆ ท่าน